กฎการเข้าร่วม YouTube Shopping Affiliate Program ข้อ หนึ่ง ช่องต้องอยู่ในโปรแกรม YouTube Partner Program ข้อ สอง ช่อง YouTube ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ข้อ สาม อยู่ในประเทศอเมริกา อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ และไทย ข้อ สี่ ต้องไม่ใช่ช่องเพลง ช่องศิลปินอย่างเป็นทางการ หรือช่องที่เกี่ยวข้องกับพันธมิตรทางด้านดนตรี ข้อ ห้า ผู้ชมของช่องต้องไม่ถูกตั้งค่าเป็นสร้างสำหรับเด็ก และต้องไม่มีวิดีโอจำนวนมากที่ถูกตั้งค่าเป็นสร้างสำหรับเด็ก นั่นก็คือ ห้า เงื่อนไขที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วม YouTube Shopping Affiliate Program ช่องไหนมีสิทธิ์แล้วปักตะกร้ากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ